ตอนนี้ชาวบ้านเขาขอ ให้เราช่วยรื้อบ้านไม้ที่ ทางที่น่าจะปรับรื้อดินให้
มีอะไรก็ให้เราช่วย ครับ ทางส่วนจังหวัดลำปางอันนี้ทาง พม
พมค่ะ
พมครับ แล้วก็
อันนี้บ้านที่โดนที่ในรูป
ครับ
ท่านผบได้เห็นไหม
เห็น
มันเป็นภารกิจของกองทัพบกอยู่แล้ว ที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติหรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่ไม่คาดคิดนะครับกองทัพบกพร้อมที่จะสนับสนุนกำลังและทรัพยากรในการช่วยเหลือประชาชน และจะต้องเป็นหน่วยงานแรกที่เข้ามาในพื้นที่ ซึ่งหมู่บ้านน้ำหลงได้รับความเดือดร้อนประมาณ100 กว่าหลังคาเรือน แต่ที่หนักจริงๆ ประมาณ 4-5 หลังคาเรือน ซึ่ง ทางหน่วยกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา จึงเห็นความสำคัญ จึงจัดกำลังพลเข้าความรู้สึก ในวันแรกที่ผมนำหน่วยเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ สิ่งที่ได้เห็นก็คือ ความเศร้าโศกเสียใจของชาวบ้านที่สูญเสียไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือว่า ทรัพย์สินของตัวเองที่โดนน้ำป่าพัด พรากไปนะครับ ช่วยเหลือ ชาวบ้านในการ ระดม ทรัพยากร ในการช่วยเหลือเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นถุงยังชีพ หรือว่าประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามา บูรณาการร่วมกันนะครับ ทั้งส่วนปกครอง แล้วก็ส่วนปกครองท้องถิ่นเองก็เข้ามาช่วยเหลือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ 3 แล้วทุกส่วนราชการก็ยังคงร่วมแรงร่วมใจเพื่อต้องการให้ ประชาชนในพื้นที่นี้พ้น